เราไปดูผึ้งหลวงกันหน่อยค่ะผึ้งหลวงคราวนี้เขาทำรังแล้วเหมือนกับว่าเอ๊ะเขาอยู่กับคนได้ไม่ทำร้ายคนเลยคนเขาก็เลยฮือฮาค่ะนี่ไปขอเลขที่บ้านเลยนะว่าเอ๊ะนี่บ้านเลขที่อะไรดูสินักข่าวของเราช่างภาพไปถ่ายได้แบบใกล้มากๆใช่ค่ะรังผึ้งหลวงเนี่ยนะคะก็มายึดต้นมะม่วงงาช้างที่อยู่ใกล้บ้านของนายปุรเชษฐ์พรหมขัดแก้วอายุ37ปีซึ่งเขาอยู่ที่บ้านเลขที่
ครับ ครับ โอ้ซูมเข้าไปใกล้ๆแบบนี้นะฮะ
88/2 ที่หมู่ 8 ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะฝูงผึ้งหลวงเนี่ยมาทำรังอยู่ได้2เดือนแล้วจนรังก็เริ่มใหญ่โตมีความยาวเมตรกว่าเลยนะแล้วอยู่ติดกับช่องว่างระหว่างลำต้นมะม่วงที่แตกกิ่งออกมา2กิ่งแล้วก็เขาก็ยึดพื้นที่ตรงนี้ค่ะสร้างรัง ตรงกลาง หลังจากที่ฝูงผึ้งหลวงมาอยู่เนี่ยนะเขาไม่ได้ทำร้ายเจ้าของไม่ได้ทำร้ายสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะนกสุนัขที่เขาเลี้ยงอยู่ที่บ้านเนี่ยคืออยู่ร่วมกันได้อะค่ะ เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าฝูงผึ้งหลวงเนี่ยมาทำรังตรงกลางของลำต้นต้นมะม่วงงาช้างที่ปลูกไว้ข้างบ้านคือลำต้นนี้มันสูงจากพื้นดินมาประมาณ5เมตร2เดือนที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยไม่ได้มีการทำร้ายเลยคิดว่าคงจะมาช่วยดลบันดาลปกปักรักษาคุ้มครองให้โชคให้ลาภกับเจ้าของบ้านเพราะว่าเขาเชื่อกันแบบนี้ไงถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีฝูงผึ้งหลวงมาทำรังมาอาศัยอยู่เนี่ยจะทำให้บ้านนั้นเนี่ยเกิดความร่มเย็นมีสุขมีโชคมีลาภพอฝูงผึ้งหลวงเข้ามาทำรังชาวบ้านเขาก็มาขอดูค่ะเพราะว่าเขาไม่ค่อยเคยเห็นแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฝูงผึ้งหลวงตัวก็ขนาดเท่านิ้วก้อยเนี่ยนะ
ครับ
ที่มาทำรังที่บ้านคนแล้วไม่ทำร้ายเขาก็เลยเอาบ้านเลขที่บ้าน เลขที่เนี่ยเอาไปทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชม 88/2 จะไปสลับจะไปเสี่ยงโชคงวด 16 มิถุนายนนี้เดี๋ยวรอลุ้นละกันก็ขอให้โชคดีนะคะ
ครับ